จุดธูปห้าดอกไหว้เจ้าที่เพียงสองครั้งต่อปี จะทำให้ผู้อยู่อาศัยร่ำรวย เศรษฐีให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก ขอนอบน้อมก้มกราบ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีกัลยาณมิตรที่รักทุกท่าน วันนี้นำเสนอเรื่องดีๆ มีประโยชน์มากกับทุกท่านมาฝากกันค่ะ จุดธูปห้าดอก ไหว้กลางบ้าน ขอขมาเจ้าที่ เงินทองไหลเข้าบ้าน อยู่เย็นเป็นสุข ทำแล้วดีกับตัวเอง และคนในครอบครัว ในปีนี้เราควรไหว้เจ้าที่ในบ้านยังไง ให้คนในบ้านอยู่แล้วร่ำรวย หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าบ้านที่เราอยู่นั้นควรต้องทำอย่างไร ถึงจะอยู่แล้วดี การเงินไหลมาเทมา งานเข้าคล่องคล่อง ร่ำรวย รวมไปถึงมีโชคลาภเข้ามาตลอด ซึ่งมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าคนไทยแทบทุกคนต้องมีเจ้าที่ที่บ้านและที่ทำงาน ทั้งนี้ก็เพื่อไหว้สักการะและแสดงความเคารพ แต่ข้อสงสัยที่มักจะตามมาก็คือ เราควรไหว้อย่างไรให้ถูกต้อง และบ้านของเราเจริญรุ่งเรืองเพิ่มมากขึ้นอีกได้ จะต้องเตรียมอะไรในการไหว้ และจะไหว้ช่วงไหนดี ควรไหว้บ่อยแค่ไหนอย่างไรดี วันนี้ไม่ต้องกังวลกันอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะวันนี้ทางช่องของเรามีคำตอบ พร้อมคาถาเสริมเฮงเสริมร่ำรวยมาฝากกันอีกด้วยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมมีดังนี้ คือ หนึ่ง ธูปห้าดอก สอง เทียนหนึ่งคู่ สาม น้ำเปล่าห้าแก้ว สี่ หมากพลูเก้าคำ ห้า ดอกดาวเรืองเก้าดอก หก ผ้าขาวบาง และ เจ็ด ผลไม้เก้าอย่าง เพื่อส่งเสริมความเป็นสิริมงคล เช่นได้แก่ กล้วย องุ่น แอปเปิล ส้ม สาลี สับปะรด แก้วมังกร และอื่นๆตามความสะดวกของท่าน โดยเฉพาะทับทิมมีความหมายถึงความอบอุ่น สามัคคี รักใคร่ปรองดองกัน ทำให้ครอบครัวมีความสุข ไม่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง ส้มมีความหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง มีโชคลาภเงินทองเข้ามา ไหลมาเทมาไม่ขาดสาย สับปะรด มีความหมายถึงโชคลาภจะทำให้มีโชคลาภเข้ามาอยู่ตลอด ช่วยเสริมดวงชะตาชีวิตให้ดีมากยิ่งขึ้น และสับปะรดก็ยังมีความหมายเพื่อจะได้มีหูตาที่กว้างไกลอีกด้วย องุ่นมีความหมายถึงเป็นผลไม้ที่แสดงถึงความเจริญงอกงามรุ่งโรจน์มากขึ้นได้ดี จะทำให้มีความเจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงาน ไม่ว่าทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จอยู่เสมอ และองุ่นยังมีความหมายช่วยเรื่องการเงินหรือทรัพย์สมบัติที่เพิ่มพูนมากขึ้น กล้วยชนิดต่างๆ จะช่วยให้สิ่งต่างๆที่ทำทำได้ง่ายมากขึ้น กล้วยหอมมีความหมายถึงความมั่งคั่งร่ำรวย มีบริวารเยอะแยะ กล้วย กล้วยหอมช่วยเรื่องมีความร่ำรวยเงินทอง เงินเข้ามาได้ง่ายอยู่ตลอด ไม่ว่าจะมาจากการทำงานหรือโชคลาภก็ตาม แอปเปิลมีความหมายถึงความร่ำรวยโชคลาภจะทำให้มีเงินทองมากมาย ชีวิตเต็มไปด้วยความสุขสบาย และแอปเปิลยังมีความหมายถึงการมีสุขภาพที่แข็งแรงดี ไม่เจ็บไม่ป่วยได้ง่ายอีกด้วย แก้วมังกร เพื่อช่วยในเรื่องการปกครอง ซึ่งทั้งหมดก็ล้วนแล้วแต่มีความหมายดีๆ เหมาะสำหรับในการไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นอย่างมาก ต่อไปนี้เป็นขั้นตอนและวิธีในการไหว้มีดังนี้ ใช้ผ้าขาวปูกลางพื้นบ้านโดยหันหลังให้กับประตูหน้าบ้าน จากนั้นนำของทุกอย่างวางไว้บนผ้าขาว และในกรณีของร้านค้าบริษัท สถานที่ทำงาน ให้ตั้งไว้หน้าร้านหรือดาดฟ้าโล่งๆที่ไม่มีอะไรมาบังศีรษะก็ได้ แต่หากสะดวก ไหว้ภายในบริษัท ก็เลือกจุดที่โล่งๆที่เหมาะสมได้เช่นกัน แล้วก็เริ่มจุดธูปเทียน กล่าวขอขมาดังนี้ ข้าแต่เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าของที่ เจ้าของทาง เจ้าของบ้าน เจ้าของเรือน บ้านเลขที่ บ้านหลังนี้ วันนี้เป็นวันดี ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล นำเครื่องสักการะบูชา มาตั้งถวาย เพื่อขอขมากรรม หากมีสิ่งใดก็ตาม ที่ข้าพเจ้าได้ทำผิดไป ทั้งตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ทั้งรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ข้าพเจ้า ขออโหสิกรรมท่าน ขอท่านจงโปรด งดโทษ เว้นโทษ และอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และโปรดช่วย ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถอธิษฐาน ขอตามที่ปรารถนาของเราได้เลย เมื่อเราขอเสร็จแล้ว จากนั้นก็ปักธูป รอให้ธูปหมด แล้วจึงดับเทียน และลาของไหว้ โดยให้จับที่พาน ภาชนะ หรือถาดรอง และกล่าวว่า เสสังมังคลัง ยาจามิ ลูกขอลาอาหาร อันเป็นมงคลนี้ ให้ลูก ให้หลาน และครอบครัวได้กิน เพื่อความเป็นสิริมงคล เพื่อยังประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ แก่ลูกและครอบครัวด้วยเถิด แล้วผลไม้ที่นำไปไหว้นั้น เราก็สามารถนำมารับประทานได้เลย ถามว่าเราสามารถไหว้ได้เวลาไหนบ้าง ขอตอบว่าเราสามารถทำได้ตั้งแต่วันแรกที่ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้าน หรืออยู่แล้วก็ทำได้ หากต้องการเสริมความเป็นมงคล ขจัดอุปสรรค ขจัดปัญหาที่ไม่ดี การติดขัดเรื่องต่างๆ ขอแนะนำว่า ให้ไหว้สามเดือนครั้ง หรือหกเดือนครั้งก็ได้ ซึ่งจริงๆแล้วความถี่ในการไหว้ เนื่องจากเวลาที่เราอยู่ในบ้าน เชื่อว่าเราต้องเคยทำเสียงดัง ตะโกนคุยกัน หรืออาจจะทำการเคลื่อนย้าย สิ่งของต่างๆ แล้วไปรบกวนเจ้าที่ได้ ดังนั้นเราจึงต้องทำการขอ ขอขมาเจ้าที่นั่นเอง ถามสงสัยว่าเราควรไหว้เวลาไหนถึงจะดี ควรไหว้เวลาไหน ตอบว่าช่วงเวลาในการไหว้คือควรเป็นตอนกลางวัน แนะนำว่า ควรเป็นเวลาเที่ยงตรง และควรเลือกทำวันอังคาร หรือวันเสาร์ก็ได้ และที่สำคัญ ต่อไปนี้ก็คือ สำคัญมากๆ เคล็ดลับการไหว้เจ้าที่เพื่อเป็นการเสริมเรื่องเงิน เสริมเรื่องการค้าขายให้ร่ำรวยด้วยการใช้สองพระคาถา สวดหลังไหว้เจ้าที่ก็จะยิ่งเป็นการเสริมความเฮงให้ดีมากยิ่งขึ้น โดยสวดดังต่อไปนี้ หนึ่ง พระคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ โดยสวดเก้าจบ ตั้งนะโมสามจบก่อน แล้วว่าดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะ มหาเทวา สัพเพยักขา ปารายันติ พรหมาจะ มหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา ลือลือ เมื่อสวดครบเก้าจบแล้วก็มาต่อกันที่ สอง พระคาถาค้าขายดี โดยท่านว่าให้ใช้ใบขนุน หรือใบมะยม แช่น้ำใส่ขันไว้ และสวดภาวนา จากนั้นนำไปประพรมให้ทั่ว จะทำให้ค้าขายคล่องตัวมากขึ้น เงินทองไหลมาเทมา ซึ่งพระคาถานี้ท่องเพียงแค่จบเดียว หรือสวดตามที่สะดวกก็ได้ค่ะ โดยพระคาถาว่าดังนี้ โอมอิอิ พุทธัสสะ สุวรรณัง วารัชคัง วามณี วาวัตตัง วาภัพยัน ละเอหิ คาคัตวันติ เพียงแค่นี้ก็เสร็จพิธี เป็นมงคล เสริมสร้างสิริมงคล ให้กับบ้านร่มเย็น ง่ายแค่นี้ลองทำดูนะคะ การไหว้เจ้าที่ให้ถูกต้อง นับว่าเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะเมื่อเราไหว้และขอขมาได้อย่างถูกต้อง และถูกวิธีแล้ว จะทำให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในบ้าน จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ช่วยเรียกทรัพย์ ดูดทรัพย์ เพิ่มพูนโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมา ช่วยให้ผู้อยู่ในบ้านร่ำรวยโชคดี รวมทั้งธุรกิจการงาน กิจการรุ่งเรือง เจริญก้าวหน้าเพิ่มมากยิ่งขึ้น ปังสุดๆไปเลย รู้แบบนี้แล้ว อย่าลืมลองทำกันดูนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านค่ะ สาธุ ขอขอบคุณเจ้าของเนื้อหา แหล่งที่มาข้อมูลดีๆในวันนี้ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่เข้ามารับฟัง ได้บุญร่วมกันนะคะ สาธุ
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ